พรุ่งนี้คุณผู้ชมคะสำหรับ FIBA 3x3 Sponsor Red Bull Champions Cup 2025 Special Scoop วันนี้ น้องเฟิร์นจะพาเราไปเรียนรู้กติกาพื้นฐานนะ เขาบอกว่าจะทำให้การชมบาสเกตบอลหรือว่าแบบ 3x3 สนุกมากยิ่งขึ้น ทั้งเรื่องของการให้คะแนนเรื่องของกฎเวลาอ้าวจะเป็นยังไง ติดตามกับน้องเฟิร์น วรางคณาค่ะ
เฟิร์นและฟีบ้า 3x3 สปอนเซอร์ Red Bull Champions Cup 2025 Special Scoop กลับมากันอีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะพาทุกคนมารู้จักเกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอล 3 คนให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
การลงทุนครั้งนี้เนี่ยด้วย จาก คุณแบรนด์มาค่าหรือว่าการสามารถที่จะดึงอีเวนต์นี้มาได้มาอยู่ที่ประเทศไทยได้และใช้เวลาถึง 5 ปี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนครับความนิยมของบาส 33ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย การที่ทีมชาติทั้งชายหญิงได้มีโอกาส รายการนี้จะเป็นการสร้างคะแนน ranking สำหรับ ทีมชาติไทย ให้เข้าไปใกล้ที่สุด นะครับในการคัดเลือกกีฬาโอลิมปิก
เกมสนุกสนุกของบาส 3 คนทำให้แฟนกีฬาทั่วโลกชื่นชอบ ถือได้ว่าเป็น Rising Star ของวงการกีฬาเลยนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กฎกติกาของกีฬาชนิดนี้ เพื่อการรับชมที่สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะมาพูดถึงขนาดของสนามบาส 3x3 กันนะคะ ซึ่งแตกต่างจากบาส 5 คนอย่างเห็นได้ชัด นี่เป็นเพียงแค่กติกาคร่าวๆของกีฬาบาสเกตบอล 3x3 เพื่อเป็นการ warm up ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในประเทศไทย ในวันที่ 14-16 มีนาคม ณ ลานเซ็นทรัลเวิลด์ติดตามความเคลื่อนไหวกับเฟิร์นได้ในข่าวเย็นประเด็นร้อนทางช่อง 7 HD
เพลงเด้ง
เดี๋ยว bounce
bounce เพลงม่วนมาก
ม่วนนะ
ม่วนจอยมากค่ะ
นะครับมีความเป็นไทยด้วยนะนี่นะทั้งอินเตอร์ทั้งไทยนะครับผู้ชมฮะ5
ผสมผสานดี
ปีจากนี้เป็นต้นไป ไทยนี่แหละครับจะเป็นเจ้าภาพแข่งขันระดับโลกแบบนี้กับ
ค่ะ
3
3x3
อยากให้คุณผู้ชมเรียนท่านี้เหลือเกินนะ
ค่ะ
นี่ทำกันครั้งแรกนะโอเคนะ
นี่ หัวไวมากนะคะ
ผสมผสานได้ โอเคนะฮะ เป็นแสนรู้ไง เลยหัวไว
ไม่ได้พูดอะไรกันเลยใครจะกล้าเปรียบพี่